โครงการสืบค้นต้นน้ำ สายน้ำ และสรรพชีวิต
ก็นี่นะครับคือผลงานของเราเป็นการสำรวจป่า ที่จริงอันเนี้ยก็เป็นงานที่พวกเรา
แดงเดียว
ไม่แน่ชัดว่าต้นไม้ต้นเล็กอยู่ไหน แต่ต้นใหญ่เนี่ยก็ระบุตามสภาพความเป็นจริง ส่วนที่เราไม่วาดเป็นกิ่งหรือว่าไม่วาดเป็นพุ่มเป็นต้นไม้เนี่ย
อันนี้เป็นภาพตัดขวางระดับ
ว่า เรา
130 เซนจากพื้นดินครับ
อ๋อเลยไม่เจอกิ่ง
ก็เลยไม่วาด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการตัดเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดต้นเนี้ยมันมีกิ่งมันก็จะไปบังต้นนี้ซึ่งจะไม่เห็นต้นนี้
อืม
แต่ตรงนี้ที่ไม่เห็นเป็นวาดเป็นต้นเล็กๆแต่ละต้นแต่จะพยายามเอารูปใบไม้แต่ละชนิดที่เจอในบริเวณนั้นมาใส่ให้เห็นว่ามันมีใบไม้ชนิดไหนบ้าง
อืม
ส่วนนี้เราก็พยายามไปดูว่ามันมีต้นอะไรบ้างแล้วก็ใส่อย่างเช่นตรงนี้ผมก็เจอต้นชนิดที่ใบแบบนี้เยอะผมก็ใส่มัน
อืม
ส่วนตรงนี้ผมจำได้ว่ามีต้นที่ใบแบบนี้อยู่ผมก็ใส่มัน
แต่จาก ที่มาของเหล็กสังเกตครั้งนี้คือตรงแถวบริเวณใต้กอไผ่จะไม่พบพวกไม้ต้นไม้ขนาดเล็กเพราะว่ามันจะต้นไผ่มันจะบังแสงของ สู่ที่แสงจะลงสู่พื้นดินนะครับ
อ่า
ทำให้ต้นไม้มันสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็เลย
แล้วมันก็จะต้นเล็กๆก็จะที่ไม่มี
ไม่ขึ้น
ถ้าขึ้นมันก็จะตายอะครับ
เล็ก มันก็จะพบแต่ใบไผ่
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแต่ใบไม้ซึ่งเป็นใบไผ่และจะไม่มีหญ้าหรือต้นไม้เล็กๆขึ้นส่วนตรงนี้เป็นที่โล่งก็จะสังเกตว่าจะมีต้นไม้แบบ
หล่นอยู่ อันนี้ก็อาจจะ
ใบสีอ่อนเยอะ
ต้น
ปัญหาใช่ไหม
อ่า
ก็คือ
ปัญหาเด็กไม่ค่อยมาช่วย
พวกเราครับคือ
เด็กไม่ค่อยมาช่วย
ดู ชั้นดินนะครับ ดูชั้นใบไม้อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราดูมันสมมุติว่าเขากำหนดมาให้ที่ตรงนี้ตรงนี้ ก็เรื่องจริงนะครับเขากำหนดมาอย่างนี้ เราดูรอบๆตรงนี้มันไม่ค่อยเสมอกันนะครับเราเลยลองเอามาเฉลี่ยดู
อืม
เพื่อมันจะได้
ได้ค่าสมจริงมากขึ้น
มี
ซึ่งติดปัญหาตรงที่จุดเนี้ยมันอยู่บนทางเด
ทางเดินิก็ไม่มี
น ซึ่งผมก็เลยย้ายมันมาอยู่จุดนี้ และจุดนี้
ได้ครับ
อืม
เพื่อวัด
สิ่งมีชีวิตล่ะ
เพราะสิ่งมีชีวิตก็เจอบ้างพวก
ก็
ก็เจอแบบ
แต่พอดีที่ของเราไม่ติดกับลำธารก็เลยไม่เจอพวกสัตว์น้ำเท่าไหร่
เจอพวกมีกิ้งกืออย่างเงี้ยครับเพราะว่ากิ้งกือจะกินพวกใบไม้ที่มันทับถมกันนะครับพวกเศษใบไม้เพราะตรงนี้ก็ไผ่เยอะมากนะครับ
อืม อืม
มีกิ้งกือแล้วก็
กิ้งกืออยู่แถวนี้
ตามต้นไม้เล็กๆเนี่ยครับก็จะเจอพวกตั๊กแตนกิ่งไม้
แล้วก็มีพวกแมลงหวี่แมลงวันอยู่ตามใบไม้พวกต้นไม้
ไม่มี
ขนาดเล็ก
รอยใบไม้
ก็แมงวันดูดเลือดนะครับ
อืม
ส่วนมากหนอนมันจะกินพวกซากพวกของเน่าเสีย
ส่วนตรงนี้มันก็จะมีผีเสื้อเยอะเพราะว่ามันจะมี
ช่วยย่อยอะ
ดินเค็มอยู่แถวนี้นะครับมันก็กลายเป็นคล้ายๆฝน
ก็
แล้วดูแล้วตรงนี้เนี่ยมันแสดงถึงคุณภาพต้นน้ำ ได้ขนาดไหนพื้นที่ตรงนี้
ก็จะสังเกตว่า
ก็จะสังเกตว่าตามต้นไม้เนี่ยมันจะมีมอสขึ้นแล้วก็
แต่ก็เห็นถึงว่ามันมีความชุ่มชื้นที่กักเก็บอยู่ใต้ดินค่ะ
จากการขุดนะ
แต่สังเกตบริเวณตรงนี้จะดินจะใบไม้จะไม่ชันไม่ค่อยลึกเพราะมันเป็นพวกดินหินดินทรายก็ค่อนข้างเหนียวนิดนึง ก็จะใบไม้มันจะยังไม่ค่อยทับถมลง แต่ส่วนเรือนยอดก็จะมีความหนาแน่นประมาณ 70-75% ประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่ามีพวกต้นไผ่
เพราะต้นไม้ใหญ่ก็ปกคลุมด้านบน
ต้นไผ่มันจะแบบแผ่
แล้วมันก็จะบังหมดเลย
แล้วก็พบพวกนกปลอดมาหากินบินเข้ามาบ้าง
แล้วแมลงที่ว่าข้างบนนั้นเกี่ยวพันกับข้างล่างไหมครับ
ก็มีทั้งแมลงปอที่เพิ่งลอกคราบก็เห็นเข้ามาพักตัวอยู่ตามพวกป่า ลมๆพวกนี้
แล้วก็มี กิ้งกือสีขาวสีชมพูเยอะ ซึ่งจะต่างไปกับที่อื่นซึ่งจะเป็นกิ้งกือสีแดง ให้
ตรงนี้จะดูเหมือนรกเพราะว่าต้นไผ่มันจะเวลามันกิ่งไหนแห้งไหนผุก็จะหล่นลงมาทับถมกันตรงนี้จะดินค่อนข้างดีแต่ที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นเพราะว่าพวกใบไผ่จะบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องมาสู่พื้น
และใบไผ่ที่แห้งก็จะปกพื้นหมด
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
แปลงของเก๋จะเป็น มีต้นไม้ใหญ่อยู่3ต้นค่ะ 1 2 3
แปลงนี้ค่อนข้างจะโล่งครับ จริงๆแล้วจริงๆที่เราดูแล้วมันเหมือนครึ้มเนี่ยพอวัดครับจริงๆเนี่ยต้นไม้ยืนต้นเนี่ยมีอยู่3ต้นแล้วก็เรือนพุ่มค่อนข้าง บาง กิ่งน้อยอะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่กิ่งจริงๆ
แล้วก็จะแทนส่วนใหญ่ที่เป็นรูปลักษณะใบไม้เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวเป็นไม้พุ่ม เป็นไม้พุ่มซะแล้วก็เลยอย่างที่บอกคือไม่สามารถทำเป็น
จริงๆคือปัญหาคือ ไม่ทราบว่าจะแทนสัญลักษณ์ยังไงลงไปเพื่อให้ได้ว่าอย่างเงี้ยเราตอนนั้นเราคิดไม่ออกครับว่าจะว่าออกเป็นยังไงแล้ว
ก็เลยถ่ายรูปมาของแต่ละต้นเรียงลำดับต้นที่เรานับแล้วก็มาแทนด้วยใบไม้ลักษณะใบไม้ของตาม
ให้ใกล้เคียงกับที่ถ่ายมาในรูปครับแต่จริงๆไม้พุ่มเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าก็เลือกแค่ส่วนที่
เป็นเล็กๆ
อาจจะประมาณหัวเข่า
ก็เลยแทนด้วยสีเขียวๆที่มันคลุมๆอยู่แถวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนนอกนั้นอะไรอย่างนี้ก็คือจะมีพวกประมาณไม้ล้มลุกอยู่ประมาณแค่สี่ต้น 4-5 ต้น แล้วพวกที่เป็นน้ำตาลเป็นใบไม้นี่คือวิญญาณใบไม้ที่เป็นพวกซากพืชไอ้ซากพืชที่ซับถม
อือฮึ
มันจะมีอยู่ทั่วๆไป
ครับอันนี้มีเถาวัลย์มาให้หนึ่งเส้น
มีเถาวัลย์มาอันหนึ่งมีเถาวัลย์อยู่ค่ะ
อืม ส่วน
มันก็โดยรวมก็ค่อนข้างจะโล่งไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีอะไร
ครับก็เป็นแบบ
จริงๆจะบอกว่าครอบครัวเก๋ไปเที่ยวเดินป่าอย่างเงี้ยบ่อย แต่ว่าพอมาทำตรงเนี้ยรู้สึกได้ไอเดียว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราไม่เคยมองในแง่มุมที่ได้มาทำตรงเนี้ย
ไม่ได้สังเกต
อืม
อย่างที่บอกบางครั้งก็เดินเราก็เดิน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 ดูมองก้มหน้าดูมากกว่าไม่ค่อยได้เงยมองดูสภาพ โดยเหมือนที่เราได้ทำงานตรงนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันที่เราได้ไปเดินมาหลายๆรอบอะเราไม่ได้มาเจาะแล้วมองเป็นในภาพแบบนี้ไม่งั้นเราคงน่าจะได้ ไอเดียกับสถานที่ตรงนั้นมากขึ้น แล้วก็รู้สึกดีเพราะว่าที่บ้านน้ำท่วม มันเป็นจุดหนึ่งที่สอนไอ้เจ้าแก้มได้เลยว่าเนี่ยมันคือผลกระทบนะคิดว่ามันเป็นการปลูกฝังเด็กได้ให้เขารู้สึกว่า ถ้าเกิดเราไม่ดูแลไม่พยายามไม่ให้เขามาศึกษาเรื่องนี้โอกาสที่เราจะเกิดน้ำท่วมแบบนี้บ่อยๆมันคงมีอีก แล้วจริงๆที่บ้านรับผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่แถวบางบัวทองมันโดนหนักเด็กก็จะรู้สึกซึมซับแล้วเขาก็รู้สึกมันเขาก็จะได้ให้ความร่วมมือส่วนหนึ่งอย่างแก้มพงก็จะช่วยวัดวงรอบต้นไม้ แค่รู้สึกว่าเห็นน้อยให้เขาได้แต่เด็กเขาจะอยู่กับเราไม่ค่อยได้นานหรอกเขาแป๊บนึงเขาก็ไปดูนู่นดูนี่ ก็ขอแค่ว่าให้เขาได้ซึม
ช่วยขุดหลุมพราง
ซับกับการตรงนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆดีค่ะรู้สึกดีกับการที่มาทำแล้วก็ตอนแรกเกี่ยวว่าบ้านที่บ้านจะเครียดมากเพราะว่าเราไม่มีฝีมือทางด้านนี้เลย <laughs> แต่พอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าพอเครียดไปไม่มีประโยชน์เราก็พยายามทำอย่างที่เรา ผ่อนคลายเลยไม่มีความคาดหวังใดๆก็รู้สึกว่าพอมานั่งทำนี้มันเพลินดีเหมือนกันเนาะแล้วจินตนาการก็จะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆคือพออยู่เดี๋ยวความที่ไม่คาดหวังแล้วเราปล่อยมันน่ะมันก็สบายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดูเราก็ทำออกมาได้น่ารักดีเหมือนกันตามสไตล์เราแล้วก็ชอบบรรยากาศเวลา
แก้มพงทำอะไรบ้าง แก้มพงทำอะไรนะ
ได้ทำกันได้นั่งคุยได้มีดูทุกคนดูสบายๆเหมือนจะเครียดแต่ว่าก็มีพูดแซวสนุกสนานกัน อยากให้มีอย่างนี้อีกแล้วก็อยากให้ขยายไปในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นพันธุ์พืชอย่างเงี้ยที่เก๋บอกว่าอย่างน้อยถ้าเรารู้มันน่าจะได้ดูแล้วสนุกมากขึ้นกับการเวลาเราลงรายละเอียด แล้วก็เวลาเห็นด้วยว่าเวลาน้อยไปนิดนึง อยากจะให้เพิ่มในช่วงระยะเวลาแต่ว่าไอ้การอยู่ในหน้าที่สำรวจเนี่ยอาจจะ วันนั้นอาจจะเพียงพออีกวันอาจจะเข้าไปต่อยอดใหม่เพราะถ้าอยู่นานๆอาจจะล้าถ้าอยู่ทั้งวันอาจจะล้าแต่อันนี้คือต่อยอดอยากให้เพิ่มไปอีกสักวันสองวันโอเคค่ะมีแค่นี้
แต่นี้กำลังชมว่าสวยงามมากนะครับหมายถึงว่าทีแรก ก็เห็นความกังวลว่ายังไงดี แต่ว่าแม่เก๋กำลังบอกว่ามุมมองที่พลิกมาเลยเนี่ยคือการไม่คาดหวังนี่มันคือธรรมชาติของคนเราเลยที่จะเปลี่ยนมุมมองอะไรเนี่ย ไอ้การมาศึกษาป่าต้นน้ำเนี่ยมันจะเห็นมุมมองมากขึ้นไม่ใช่เรื่องของป่าต้นน้ำอ่ะแต่ระบบโดยรวมของมันแล้วจากการเข้าไปศึกษาแต่ละเรื่องในพื้นที่มันจะค่อยๆพลิกมุมมองแต่ละอย่างก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ได้เห็นโดยเฉพาะ เรื่องของการถ่ายทอดทางด้านศิลปะเนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะกว้าง
เราค้นพบศักยภาพในตัวเองที่เราคิดว่าเมื่อก่อนเราไม่มีแต่จริงๆแล้วมันมี และตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของแม่เก๋ที่จะจุดประกายตัวเองว่าในเรื่องต่อๆไปเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็ถ้าเราคิดแบบนี้เราทำได้ทุกอย่างจริงๆไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ใช่
คืออันนี้ยืนยันเลยว่าทุกคนมีเรื่องศิลปะการถ่ายทอดมี ครับ
จ้ะคุณจ้า